สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้ไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการดำเนินงานโครงการพัฒนาหลักสูตรการเสริมสร้างสมรรถนะคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.เพื่อติดตามการออกแบบหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะพชอ.ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นในพื้นที่นำร่องค่ะ นายชาติวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพสสส.ได้กล่าวว่าจากการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของสสส.ที่ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆมาตั้งแต่ปี 2555 พบว่าศักยภาพทางวิชาการการประสานงานและการบริหารจัดการของบุคลากรที่ทำงานเป็นกลไกในระดับพื้นที่ทางสสส.จึงมีแนวคิดพัฒนาศักยภาพบุคลากรของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.ให้พร้อมเป็นกลไกที่เข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ และให้การสนับสนุนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ใช้กลไกระดับอำเภอในการขับเคลื่อนร่วมกับทีมระดับตำบลนำร่องใน 4 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองปัตตานีอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสและอำเภอรามันจังหวัดยะลา ทางด้านดร.ซอฟียะนิมะสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวว่าสสส.ได้สนับสนุนการออกแบบหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะพชอ.ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเพื่อต้องการให้เกิดรูปแบบการดำเนินงานของพชอ.ในการจัดการและควบคุมปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่นในพื้นที่ทั้งนี้ได้เริ่มดำเนินการออกแบบหลักสูตรมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 ล่าสุดอยู่ในระหว่างการทดลองใช้ในพื้นที่นำร่องและจะประเมินผลการทดลองใช้ในเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 เพื่อเป้าหมายในการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ ซึ่งเนื้อหาของหลักสูตรประกอบไปด้วย 3 ระยะคือระยะที่ 1 การป้องกันและเฝ้าระวังการเกิดรายใหม่เป็นการสร้างให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกิดความตระหนักและหาแนวทางในการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระยะที่ 2 การตั้งครรภ์คุณภาพคือการดูแลสุขภาพครรภ์ของมารดาและทารกที่เกิดรวมทั้งการสนับสนุนการศึกษาต่อของมารดาและการสร้างอาชีพให้เกิดรายได้ และระยะที่ 3 การป้องกันให้ไม่ขออภัยค่ะ การป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ซ้ำโดยพัฒนาคุณภาพชีวิตของแม่และเด็กรวมทั้งสภาพแวดล้อมครอบครัวและการสร้างทักษะให้เกิดการจัดการตนเองได้